สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับ ผมกีตาร์นะครับ กับเกมบันไฟแฮกกินนะครับ ที่เป็นเวนโนนะครับไม่รู้ผมจะเล่นเท่าไหร่ เริ่มจาก เพลงแรกก่อนเลย เพลงเมฟ ใช่ไหม ต้องอ่านแฮะ แป๊บนึงครับ อุ้ย ลืมกดผิด โฆษณาอีกแล้ว บ๊ายบาย